สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่ชุมชนคนตีดาบอรัญญิกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งวันนี้เราจะมาเริ่มโครงการการตีพระแสงดาบกู้อิสรภาพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่าน เนื่องในวาระครบ 250 ปี ซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่หน้าสอรัญญิกของบ้านครูบุญสมศรีสุขท่านเป็นครูช่างศิลปะหัตถกรรมปี 2555 ในเครื่องของโลหะนะครับมีดอรัญญิกนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านเป็นบุคคลที่ผมเลือกที่จะมา ตีพระแสงดาบเล่มนี้ขึ้นมา ซึ่งเราจัดสร้างพระแสงดาบกู้อิสรภาพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านครบ 250 ปีในการกอบกู้เอกราชนั้น เราจะนำไปถวายไว้ประดิษฐานภายในหอจดหมายเหตุโรงทานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณ วัดบางเดื่อนะครับ ซึ่งผู้ศรัทธาและท่านผู้ชมท่านใดที่เดินทางไปสักการะภายในหอจดหมายเหตุนั้น ก็จะได้สักการะและได้เยี่ยมชมกับพระแสงดาบเล่มนี้นะครับ ซึ่งเป็น เล่มเดียวในประเทศไทยของเรา ถือว่าปีนี้เป็นปี 250 ปีของการกอบกู้เอกราช ผู้ที่มีศรัทธารวมถึงประชาชนคนไทยเราก็ต่างร่วมกันเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินกันนะครับ นี่คือโครงการหนึ่งที่เราตั้งใจ ซึ่งวันนี้ ครูบุญสมศรีสุข ซึ่งท่านเป็นครูในการตีดาบ ซึ่งเราเลือกที่จะมาทำงานของตรงนี้กัน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยเรื่องราวและขั้นตอนและวิธีการในการตีพระแสงดาบ ขึ้นมาจะมีความยากง่ายอย่างไร และมีความงดงามอย่างไร ท่านผู้ชมตามผมมาครับ ผมอยู่กับคุณลุงบุญสมศรีสุขนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของโครงการจัดสร้างพระแสงดาบกู้อิสรภาพครบ 250 ปีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่าน ซึ่งท่านที่นั่งอยู่ข้างๆผมนั่นก็คือคุณลุงนะครับบุญสมศรีสุขนั่นเองนะครับผม
ครับสวัสดีครับ คือผมชื่อนายบุญสมศรีสุขนะครับ หลักเดิมเลยก็เป็นอาชีพในการทำมีด ปัจจุบันนี้เราทำมีดมานานกว่า 40-50 ปีแล้วนะครับ เราก็มาคิดว่าทำอย่างไรจึงจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินได้
ครับผม
นะครับก็พยายามตีดาบเช่นดาบจะเป็นดาบกวักดาบธรรมดา อาจจะเป็นดาบ ใช้ฟันต่อสู้ป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยของสำนักดาบนะครับเมื่อปีพ.ศ.
ครับ
2519 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จทอดพระเนตร
ครับ ครับ
ในการตีมีดของหมู่บ้านลันยิก
ครับ
นะครับท่านก็เลยมีสนพระทัยว่า อารัญยิกยังมีการหลงเหลือช่างตีมีดอยู่
ครับผม
ท่านก็ทรงเป็นห่วงว่ากลัวอาชีพนี้จะสูญหาย
ครับ
ท่านก็เลยรับสั่งไว้ว่าควรจะไปจำลองในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ
ครับ
แล้วมาทำไว้ ของเก่าเราชำรุดเสียหายของใหม่เราจะได้เป็นการทดแทน
ครับ
ท่านก็ได้รับสั่งว่าถ้าแล้วเสร็จแล้วให้แจ้งให้ทราบด้วย
ครับ
ฉันจะนำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์
ครับซึ่งวันนี้นะครับผมเดินทางมานะครับเพื่อที่จะมา พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างพระแสงดาบกู้อิสรภาพซึ่ง จุดประสงค์และจุดมุ่งหมายเหมือนที่ลุงได้กล่าวมานะครับเรามีจุดประสงค์และความมุ่งหมายก็คือ
ครับ
เหมือนกันนั่นก็คือการตอบแทนคุณแผ่นดินการทำประโยชน์แก่กับแผ่นดิน การระลึกถึงความยากลำบากเมื่อสมัยอดีตของบรรพชนไทยเราในฐานะที่ปีนี้ครบ 250 ปีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านนะครับก็เลยให้ ลุงสมเนี่ยนะครับออกแบบนะครับออกแบบในการ
ครับ
ลวดลายหรือการจัดสร้าง พระแสงดาบนี้ขึ้นมา
จริงๆแล้วประชาชนนี่ก็ยังไม่เคยเห็นมีดของสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมีดของพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านติดตัวของท่านมาเป็นดาบประจำกายของท่าน ในเมื่อท่านมาออกรบเราก็ได้ใช้ดาบของไทยเรา
ครับ
ที่สร้างขึ้นแต่จริงๆแล้วมันมีดาบประจำของท่าน
ครับ
รูปร่างก็จะไม่เหมือนกับดาบไทยเรานะฮะก็หลังจะเป็นโค้งแบบคล้ายๆจีนจริงๆแล้วพระแสงดาบของ
อืม
พระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับ ก่อนนี้เคยมีหม่อมเจ้า ท่านเก็บรักษาไว้นะครับเก็บไว้ที่วัดพุทธไทยสวรรค์
ครับ
ตอนนี้หลังจากพุทธไทยสวรรค์แล้วเนี่ยอาจารย์สมัยเมธมานเนี่ยเป็นผู้รับ มอบอำนาจจากหม่อมเจ้า
ครับ
ได้เก็บรักษานี้ไว้
ครับ
พอดีย้ายจากวัดพุทธไทยสวรรค์แล้ว ก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านช่างหล่อ
ครับ
มีดมันเกิดชำรุดครับ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นดาบของใคร
ครับ
อาจารย์สมัยเมธมานก็เอาดาบมาให้ผมมาซ่อม
ครับ
เนื้อฝักเนี่ยมันเป็นทองคำ
ครับ
แต่มันมีกาคือกาเป็นกาของแผ่นดิน
ครับผม
นะคือเป็นกาประจำพระองค์ท่าน
ครับ
และผมก็เอ่ยว่าบอกอาจารย์สมัยว่าควรจะนำดาบเล่มนี้คืนทูลเกล้าถวายซะก็ดาบเล่มนี้ก็ได้ถวายคืนแล้วตอนนี้ผมก็ได้รู้ว่าดาบอันนี้มันเป็นตราของท่านเป็นประจำ
ครับ
พระองค์ท่าน
ครับ
และจะมีตราแสงอาทิตย์
ครับ
ขึ้นเป็นเปลวไฟที่ร้อนแรงมาก
ครับ
นะฮะก็ไม่มีใครเห็นแหละครับเราก็ ตีจำลองไว้สองเล่ม
อืมครับ
คือให้เล่มเก่าเนี่ยกลับบังคมทูลไป
ครับ
แล้วเล่มใหม่เนี่ยให้จำลองไว้
ครับ
เพื่อเป็นการที่เขาได้เก็บรักษามา
ครับ
ผมก็เลยตีมาเป็นคนแรกครับของในหมู่บ้านนี้ที่ตีดาบของพระเจ้าตากสิน
อืม ก็จากที่เราได้เห็นตรงนั้นก็มาตีจำลองขึ้นมา
หาตีจำลองฮะตอนแรกตีแล้วไม่ได้ขอขมาท่านพอมาตีแล้วมันก็ตีไม่ได้ครับตีแล้วแตกแล้วหักตีแล้วแตกแล้วหัก
ครับ
ผมก็นึกขึ้นได้ว่าควรจะต้องบวงสรวงก่อนที่ขอขมาว่าเราจะตีให้ประชาชนได้เก็บไว้เนี่ยต้องขอขมาท่านก่อนว่าเราไม่ได้ลบหลู่ดูถูกท่าน
อืม คือหมายถึงว่า
คือเป็นการตีเพื่อจำลองไว้ให้คนสักการะ
เพราะสิ่งเหล่านี้ผมถือว่าเป็น
ครับ
คนไทยเราจะเป็นของสูงก็ว่าได้ถูกไหมครับ
ครับ ตอนนี้พอเรามาตีแล้วนะครับแล้วตีแล้วเราควรจะว่าคิดว่าเราจะทำอะไรให้มันสมเกียรติของท่าน
ครับ
เพราะว่าเราจะตีดาบเป็นของสูงของพระมหากษัตริย์
ครับ
เราก็ควรจะเอาลายอันนี้เข้ามาประตบประต่อกันให้เป็นการคู่ควรกับพระแสงดาบของท่าน
อืม ครับ ครับผม
ก็เลยดัดแปลงนะครับลวดลายของเก่าด้ามเนี่ยจะเหมือนเดิม
ครับ
แต่ลวดลายของฝักเนี่ยเราจะมาต่อเติมให้เป็นว่าข้างหลังนี่คือจะเป็นลายลักร้อย นะ
คือ
เป็นลายลวดลายเนี่ยคือลายลักร้อยเหมือนกับดอกลักมาร้อยกัน
อืมครับผมฮะ
นะครับ ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นลายใบเทพ
ลายไปที่
ใบเทพเนี่ยตรงนี้นะฮะจะเป็นลายใบเทพก้ามปู
ครับ ครับ
คือมันจะเกาะกันไว้อย่างดาบตรงนี้เราเรียกว่าเป็นดาบหัวสิง
ดาบหัวสิง
คือสิงเนี่ยมีอำนาจในป่า
ครับ ครับ
คือเป็นมหาอำนาจ
อืมครับ
ก็คู่ควรกับที่จะเอามาเป็นดาบของพระมหากษัตริย์
สิ่งที่ลุงทำอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เป็นเหมือนการ
ครับ
นำแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ท่านทรงเสด็จมา
ครับ ครับ ครับ
และก็ให้พระราชทานในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุงกำลังทำอยู่ปัจจุบันในขณะที่
ครับ ครับ ครับ
เราพูดคุยกันอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นการอนุรักษ์เพื่อให้ลูกหลานเราได้สืบสานวัฒนธรรมการตีดาบตีมีดนั่นเองนะครับทีนี้ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือพระแสงดาบจำลองซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ลุงเป็นต้นแบบ
ครับเป็นต้นแบบคือเราจะตีไว้
เป็น
ถวายให้ท่านเป็นประจำพระองค์
ครับ
นะแต่ส่วนลวดลายที่ว่าเราจะให้ประชาชนได้เก็บไปรักษาและไปบูชาไว้เราจะทำเป็นลวดลายไทย
ครับ ครับ
นะครับ เป็นลวดลายไทยอย่างนี้คือลายไทยอันนี้นะฮะมันจะแตกต่างกับลายลักร้อย
ครับ ครับผมฮะอ๋อนี่คือลวดลายไทยครับ
นะครับ ลวดลายไทยนะครับ
ครับ
แต่นี้เราจะไม่อยากให้เหมือนกันเพราะว่าเราจะได้แบ่งว่าอันนี้เป็นของท่านอันนี้เป็นของประชาชนที่จะเก็บรักษาไว้
ครับผมฮะคือท่านผู้ชมครับที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตรงหน้านะครับของทาง คุณครูบุญสมนะครับซึ่งเป็นช่างนะครับที่จะมาตีดาบในโครงการจัดสร้างพระแสงดาบของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านครบ 250 ปีของปีนี้ซึ่งเรามีความตั้งใจที่จะ จัดสร้างพระแสงดาบนี้ขึ้นมาเพื่อถวายประดิษฐานไว้ภายในหอจดหมายเหตุโรงทานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านที่วัดบางเดื่อ หลังจากนั้นแล้วนะครับผมสำหรับ ผู้ที่มีความสนใจอยากจะบูชานะครับตามวัตถุประสงค์
ครับ
ที่เรานะครับ วางไว้นะคร่าวๆก็คือในเรื่องของการเพื่อนะครับที่จะสมทบทุนในการจัดสร้างกิจกรรมเพื่อเทิดเกียรติพระองค์ท่านใน วาระที่เรายังมีคงค้างกันอยู่ในการจัดสร้างต่างๆไม่ว่าจะ เรื่องราวของป้ายพระราชปณิธานของพระองค์ท่านนะที่วัดบางเดื่อที่ยังทำไม่แล้วเสร็จหรือนะครับสถานปฏิบัติธรรมของพระองค์ท่านนะครับที่เรา ยังทำอยู่ณปัจจุบันหรือ ที่ต่างๆที่คุณลุงบุญสมที่เราได้พูดคุยกันก็คือเราอยากจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ครับ ครับ
อาจจะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของเครื่องมือทางการแพทย์
ซื้อเครื่อง นะครับฟอกไต
ครับผมฮะเป็น
ใช้เครื่องฟอกไตให้กับโรงพยาบาลหรือว่าที่สถานที่ราชการที่ยังขาดเครื่องฟอกไตอยู่นะครับว่าเราได้ช่วยเหลือคนจนว่าบางคนจนเนี่ยอาจจะไม่มีสตังค์ครั้งหนึ่งไปล้างไตเนี่ยต้องเสีย
นะครับ
2-3 พันบาท
ครับ
ไม่สามารถจะไปล้างได้ตามกำหนดเวลา
ครับ
เราก็จะซื้อเครื่องอันนี้ถ้ารายได้อันนี้ส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งซื้อเป็นเครื่องฟอกไตให้สำหรับผู้ที่ยากไร้
ครับ ครับ
คือไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้น
ครับ
อาจจะเสียเล็กๆน้อยๆเป็นค่ากระแสไฟฟ้าเท่านั้น
ครับผมฮะ
นะครับก็ให้มีโอกาสได้ฟอกไตได้นะครับ
ครับนี่ถือว่าเป็นการ ทำตามที่เราตั้งใจไว้ในเรื่องของวัตถุประสงค์ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับในการจัดสร้างพระแสงดาบขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยนะครับผม
ครับ
ในส่วนของนำถวายครบ250 ปีนะส่วนที่ ประชาชนบูชาตรงนั้นเราจะไปก่อให้เกิดประโยชน์เกี่ยวกับสังคมประชาชน รวมถึงที่ได้พูดคุยกับครูบุญสมไปนั่นก็คือเครื่องฟอกไตถือว่าเป็นความตั้งใจดีมากเลยครับท่าน
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่า ประชาชนได้อาศัยแล้วเราก็ได้ทำคุณงามความดีในการตอบแทนคุณแผ่นดิน
ครับ
ท้ายนี้นะครับผมจะให้ ลุงบุญสมได้ฝากอะไรนะครับถึงท่านผู้ชมนะครับ
ครับผมนายบุญสมศรีสุขจะขอภาวนาตัวว่าอยากจะสร้างพระแสงดาบขึ้นชุดหนึ่งคือแทนคุณแผ่นดินให้ประชาชนได้เก็บรักษาไว้ในที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับในระหว่างที่ผมยังมีแรงและกำลังกายที่จะทำตรงนี้นะครับก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้เก็บรักษาไว้เพราะประชาชนที่ในสมัยเมื่อ200กว่าปีนั้นยังไม่มีใครที่จะตีดาบอันนี้และมีความสวยงามและมีความแข็งแรงทนทานแล้วเราจะผสมตะปูสังขวานรให้ท่านเป็นที่ระลึกไว้อยู่ในเล่มมีดให้ท่านเก็บรักษาไว้ว่าในชีวิตนี้ท่านยังได้ตีมีดได้บูชามีดไปนะครับโดยมีตะปูสังขวานรได้เก็บผสมอยู่ในเล่มมีดนี้ด้วยแต่จะแทนคุณแผ่นดินเพื่อให้มันทำคุณประโยชน์ให้กับประชาชนด้วยและมีอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยครับขอฝากหวังไว้อย่างนี้ครับ
ครับ